นี่นะมีความรักและความสามัคคี
ซูรูพิการปะวะ
ขนาดเดินตรงๆยังไม่ค่อยจะตรงนะ
เออ เอออ๋อมันเป็นท่าเอง
ควบคุมการฝึกซ้อมโดยนะครับ
เฮ้เฮ้ เออ
คุณครูสามารถ อำนวยการฝึกซ้อมโดยนะครับท่านผอ.สามารถ สีชมพู
นี่ เออ
และไอ้พวกนี้มันจะไปเล่นอะไรได้
มาแล้วฮะ
มาแล้วมาแล้ว
นำทีมโดย ย่ำย่ำย่ำ เฮ้ เฮ้ เฮ้อ่ะ วิ่ง
ไอ้ข้างหลังมันกระโดดไม่ได้หรือไง
วิ่ง วิ่ง โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย อ่ะ 2 3อ่ะหมอบ
แมบอยู่ข้างหลังพี่
อ้าว
กับพี่กับพี่ โอ้โห จริงจริง
พี่เขาทาแล้วดำจริง
เนาะ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายเมื่อวานก็มีแต่ถ่ายไม่ทันไง
เออเอียงขวา เฮ้ เออ
มันน่าเกลียดมากเลย
เออ
ทำเหมือน
โอ้โห
เวลายิ้มอ่ะ
วันขาวมากเลยขอบอก
ทำเหมือนดาลี่
เรียกดับเพลิงหน่อยฮะไฟไหม้แล้ว
ไม่ก็ไม่มาก
โอ้โหโอ้ยหน้า
หน้าเวที
เฮ้ยหน้าเด็กนี่แหละ
ซูรูแซมบาลู ซูรูบาชิกา
พ่นไฟแน่เลยเนี่ย
ซูรูแซมบาลู
ลองขวดมาแล้วเนี่ย
ซูรูบาชิกา คิงคิงยาสเล ยูซีฟาลิกา ทิ้งที่ยาสกเล ยูซีฟาลีกาอาบูดาลีมันอากาลูอากาลูลีมันอาบูดาอาบูดาลีมันอากาลู
เป็นสิ่งที่สวย
อากาลูลีมันอาบูดา
สดงดงามมาก
ตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิตุม
ครับ
ครับ
ตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิตุม
อำนวย การฝึกซ้อมโดย ครับท่านผู้อำนวยการสามารถศรีชมพูฝึกซ้อมโดย
ตุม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 
คุณครู
ซูลูแซมบาลู
สามารถนามปาน
ซูลูบาชิกาซูลูแซมบาลู ซูลูบาชิกา ทิ้งที่ยาสกเล ยูซีฟาลิกา ทิ้งที่ยาสกเล ยูซีฟาลิกาอาบูดาลีมันอากาลูอากาลูลีมันอาบูดาอาบูดาลีมันอากาลูอากาลูลีมันอาบูดา ตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิตุม ตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิตุม ตุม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  เราพวกเราตูรูวนเวียนไปมาเล่นรอบกองไฟ ไม่มีความสุขใดๆสุขหรือไทยรวมวงเฮฮา สุรูจ้า สุขสันต์และสุขสันต์ชวนกันเต้นโชว์พอเลิกไปแล้วเรานอนบนไม้บนไม้ท่อนโต เรามันพวกสุรูมาอยู่เล่นรอบกองไฟ มีพุงเล็กพุงใหญ่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะครับผม
อยู่ไป มีทั้งหญิงและชายชายเปลือยกายตอนบน เรามาเล่นกับคนให้คนดูไป ลำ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 
รวมตบมือด้วยครับรวมตบมือนะครับ
อาบูดาลีมันอากาลู
ระวังคนบนจะล่วงนะ
อากาลูลีมันอาบูดา ตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิตุม
วันนี้ข้าวไม่ได้นะ ปากพอง
ตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิกาลิตุมกาลิกาลิตุม ตุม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  เราพวกเราตูรูวนเวียนไปมาเล่นรอบกองไฟ ไม่มีความสุขใดๆสุขไทยรวมวงเฮฮาสุรูจ้า สุขสันต์และสุขสันต์ชวนกันเต้นโชว์พอเลิกไปแล้วเรานอนบนไม้บนไม้ท่อนโต
ปรบมือดังๆเลยครับ
อยู่เล่นรอบกองไฟ
ดีมากเลย
มีพุงเล็กพุงใหญ่อยู่ไปก็ไม่เหมือนคน
นะ
มีทั้งหญิงและชายชายเปลือยกายตอนบน
โอ้ยนุ่นกินน้ำมันเองนะมึงถึงอ้วนนะ
เรามาเล่นกับคนให้คนดูไป ลำลำลำ
โอ้
ตื่นเช้ามาทำไมขนคิ้วกูหาย
เฮ้ย อย่าไปจี้นะจี้ระเบิดทั้งงานเลยนะ
เออ
ไอ้ชาย เราได้ตกลงกันไปแล้ว ไปแล้วปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะครับ ความสนุก